วัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube กันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง iammos นะครับคลิปนี้นะครับก็มีเพื่อนๆนะครับถามกันเข้ามาว่านะครับลู่วิ่ง BAAM001 นะครับใช้งาน มาสักระยะหนึ่งจะยังดีเหมือนเดิมหรือไม่นะครับเนี่ยผมก็ใช้งานมาประมาณสัก1 ปีแล้วแหละนะครับหรือเกือบปีนะครับก็คิดว่า1 ปีแล้วแหละนะครับเพราะว่าใช้งานมาก็ถือว่าสมบุกสมบันเลยทีเดียวนะครับแต่ช่วงนี้นะครับผมก็ไม่ได้วิ่งเท่าไหร่นะครับก็มีพวกฝุ่นพวกอะไรอยู่ประมาณนี้นะครับก็เมื่อเช้านะครับก็วิ่งอยู่นะครับโอเคก็เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูหลังใช้งานมา1 ปีนะครับ ก็เอา เจ้าสายพานลงกันเลยนะครับ โอเคเตะนะครับมันก็จะไหลลงมา เช่นเคยนะ โอเคนะครับ ก็ทุกอย่างก็ยัง เหมือนเดิมนะครับโช้คอัพก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับเพียงแค่มีพวกฝุ่นพวกอะไรนะผมไม่ค่อยได้ทำความสะอาดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราจะได้รู้นะครับศักยภาพของมันว่า ใช้งานได้ ทนแค่ไหนนะครับโดนฝุ่นโดน ไอฝนนะครับพวกไอน้ำ ก็เป็นพวกฝนตกแล้วจะมีพวกละอองน้ำนะครับปลิวเข้ามานะก็จะ ประมาณนี้นะครับก็ใช้งานแบบ สมบุกสมบันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงแต่โดยสภาพรวมๆนะครับก็ถือว่าใช้งานดีนะครับเมื่อเช้าผมก็ลอง เทสดูนะครับสัก20 นาทีนะครับวิ่งปรื๋อเลยนะฮะ โอเคก็ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันดูนะครับระหว่างเปิดเครื่องนะฮะจะเสียงดังหรือเสียงเงียบนะครับอันนี้ผมไม่ได้ใช้ผมไม่ได้ใส่น้ำมันเลยนะครับตั้งแต่ซื้อมานะครับผมไม่ได้แกะแล้วก็ใส่น้ำมันบีบน้ำมันใส่เลยนะก็ ต้องฟังดูอีกทีนะครับว่ามันจะเสียง ดังหรือเสียงเงียบนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊ก โอเคครับผมตอนนี้เสียบปลั๊กแล้วนะครับ นะเสียบปลั๊กแล้วนะครับโอเคผมจะเปิดเครื่องเลยนะครับมาฟังเสียงกันดูนะครับ มันจะอยู่ที่เลเวล1นะ นี่คือเสียง สายพานนะครับเมื่อกี้เสียงตื้อก็คือเสียง การปรับระดับนะครับความชันนะก็ปรับมาเป็น5อัตโนมัตินะครับอันนี้ก็คือเดินเบาแล้วนะครับนิ่งเลยนะ ฟังเสียงนะครับ มันจะมีแต่เสียงนกอะที่เข้าก็คือเงียบมากนะครับก็เป็นความเร็ว standard นะครับก็คือ1นะฮะผมจะปรับเป็นความเร็วที่14เลยแล้วกัน นะครับสูงสุดเลยนะครับเรามาฟังเสียงกันนะครับว่า จะดังแค่ไหน ปิดเครื่องนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ นะเสียงก็เป็นเสียงมอเตอร์นะครับใช้ความเร็วสูงสุดมันก็มีเสียงวืดธรรมดา นะครับวืดนะครับส่วนโช้คอัพนะฮะก็ยัง ปกตินะครับ กระโดดนะครับ โอเค นะครับ ยังใช้งานปกตินะครับไม่มี ข้อเสียหายใดๆนะครับ แต่นะครับลู่วิ่งตัวนี้นะครับข้อเสียที่ผมเจอมากับตัวก็คือ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับบริเวณตรงนี้นะครับตรงเหลืองๆเนี่ย เวลาผมเดินเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วเท้าเราก็จะไปด้านหลังนะครับ ตรงรองเท้าเราเนี่ยมักจะไปชนตรงนี้ นะครับมักจะไปชนตรงนี้มากเลยนะครับมันจะเสียงดังตั้มเลยนะครับเสียงดัง อย่างนี้นะฮะ ถ้าโดนรองเท้าจริงๆนะครับแล้วโดนแล้วบวกแรงเหวี่ยงจากสายพานนะครับ ทำให้ส้นเท้าเราเกาะตรงนี้นะครับแล้วดึงเรา ยกเท้าขึ้นนะครับมันดังตึ้มอย่างแรงนะฮะบางคนอยู่ใกล้ๆตกใจนะครับ เนี่ยข้อเสียของมันก็คือตัวนี้นะฮะเห็นไหม นะครับบังเอิญว่าผมปรับความชัน15นะครับสูงสุดแล้วที่นี่มันชันมากนะครับเวลาเราเดินเนี่ย ขาผมเนี่ยก้าวไม่ทันตรงบริเวณตรงนั้นนะครับบริเวณตรงนี้ผมไม่จะก้าวอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเพราะว่ามันชันมากแล้วก็เร็วมากแต่ผมปรับในความเร็วเดินเร็วนะครับก็ส้นเท้านะครับจะมาเกาะตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับมาอย่างนี้นะมันจะเกาะตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเข้าไปบริเวณตรงสายพานที่เราอยู่นะครับถ้า มีรุ่นใหม่ๆออกไปน่าจะมีการปรับนะครับพัฒนาให้มันไม่มีการ มาบังตรงบริเวณตรงนี้ นะครับเห็นไหม เนี่ยก็คือมันเป็นรางมาอย่างนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ขัดขวางมากเลยนะครับ ผมก็ใช้แบบ ไม่มีการปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับก็คือใช้แบบมาตรฐานโรงงานเลยนะครับก็ไม่มี ผมคิดว่าถ้าแบบไม่อยากให้มัน เกาะนะครับก็คงจะต้องปรับเปลี่ยนนะครับแกะหรืออะไรต่างๆนะครับแต่ผมไม่ทำนะก็คือ ก็แบบ standard มันนะฮะก็ใช้งานประมาณนี้นะครับถ้าหากไม่อยากให้โดนก็ขันตัวนี้ออกแล้วมั้ง นะครับแล้วก็เดินวิ่งเท้าเปล่าเลยนะครับวิ่งแบบโล่งๆเลยนะครับแต่อันตรายนะท่านผู้ชมครับก็อย่าเป็นทำตามนะผมก็พูดไปมั่วเฉยๆนะครับก็คือตัวนี้ข้อเสียของมันก็คือมันอยู่ในรางนะเห็นไหมรางของมันก็ตรงๆมาอย่างเงี้ยสีส้มๆเนี่ยวิ่งมาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วทีนี้บริเวณตรงนี้มันก็ไม่ถือว่าแคบมากนะครับ ประมาณสัก2คืบผมนะครับ2คืบผมคืบผมก็ใหญ่อยู่ประมาณสัก1ไม้บรรทัดนะครับ1ไม้บรรทัด1ไม้บรรทัดเพิ่มอีกประมาณสัก7เซนประมาณนี้ นะครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ใช้งานมาประมาณปีหนึ่งก็ใช้งานมาได้ค่อนข้างดีเลยแหละนะครับ นะก็ต้องบำรุงรักษาเกี่ยวกับพวก น้ำมันนิดนึงนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยได้หยอดน้ำมันเลยนะครับ แต่พวก อื่นๆก็ยังใช้งานดีนะครับ ใช้งานดีมากนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ